ถ้าพ่อสามีของคุณ ปลอมตัวเป็นขอทานเพื่อทดสอบหัวใจของลูกสะใภ้แล้วความลับที่ถูกเปิดเผยกลับทำให้ทุกคนต้องช็อกจนพูดไม่ออก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บทเรียนแต่คือบทพิสูจน์ชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เช้าวันหนึ่งถนนสายเล็กเงียบสงัด ลมพัดเศษใบไม้ปลิวว่อน เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นคอนกรีต ก้องสะท้อนท่ามกลางความเงียบ ลูกสะใภ้สาวเดินอย่างมั่นใจ กระเป๋าใบหรูแกว่งไปตามจังหวะก้าว แววตาเธอเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ไม่เคยเหลียวแลผู้คนรอบข้าง ตรงมุมกำแพงมีชายชราร่างสั่น ผมเผ้างอกยุ่งเหยิง เสื้อผ้าเก่าเปื้อนฝุ่น มือที่สั่นยื่นออกมาอย่างอ้อนวอน ช่วยข้าวสักคำได้ไหมลูก เสียงแหบพร่าดังขึ้น ลูกสะใภ้หยุดชะงัก มองด้วยสายตาเหยียดหยาม เธอยกยิ้มเย็นชา สายตากวาดมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนส่ายหัวอย่างไม่ใยดี ไปทำงานสิอย่านั่งขอแบบนี้ หัวใจชายชรากระตุกแรง แววตาเจ็บปวดวูบผ่าน แต่เขายังนั่งนิ่งไม่ไหวติง เหมือนรอให้เวลาพิสูจน์ทุกอย่าง เสียงหัวเราะเบาๆของลูกสะใภ้ดังขึ้น เธอเดินผ่านไปโดยไม่หันกลับ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ลอยคลุ้งตัดกับกลิ่นอับชื้นของซอกตึก ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ชื่อผู้โทรคือสามีของเธอเอง เธอยกสายด้วยน้ำเสียงสดใส พ่อบอกจะมาที่บ้านวันนี้นะ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสะดุด ภาพชายชราขอทานเมื่อครู่ ยังคงชัดเจนอยู่ในหัว เธอกลืนน้ำลายฝืดคอ ฝีเท้าเริ่มเร่งรีบ เสียงรองเท้าดังก้องเหมือนกลองเตือนใจ บรรยากาศรอบตัวเริ่มกดดันอย่างประหลาด เมื่อกลับถึงบ้าน เธอพบสามีนั่งรออยู่ในห้องรับแขก ข้างๆเขามีชายสูงวัยในชุดใหม่สะอาด แต่ใบหน้าคือคนเดียวกับเมื่อเช้านั้น หัวใจเธอหล่นวูบ เลือดในกายเย็นเฉียบ ทุกประสาทสัมผัสเหมือนหยุดนิ่ง เธอแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง เสียงหัวใจของเธอเต้นดังสะท้อนอยู่ในอก เหมือนกลองศึกที่ทุบซ้ำไม่หยุด มือทั้งสองสั่นไหวจนแทบควบคุมไม่ได้ ดวงตาของเธอกวาดมองชายชราตรงหน้า แต่ยิ่งมองยิ่งแน่ชัด นี่คือพ่อสามีที่เธอเคยยกมือไหว้ทุกครั้งเมื่อพบเจอ ชายสูงวัยยกมุมปากขึ้นเพียงเล็กน้อย สายตาคมกริบที่เคยเต็มไปด้วยความเมตตา ตอนนี้กลับมีประกายเย็นชาจับต้อง เหมือนมีดคมที่กำลังเฉือนหัวใจเธอ เธอหายใจที่กระแสอากาศในห้องเหมือนหนักอึ้ง กลิ่นชาอุ่นที่วางอยู่บนโต๊ะ กลับกลายเป็นกลิ่นขมที่แทงทะลุโพรงจมูก ร่างกายเธอสั่นไหวไม่ต่างจากต้นไม้กลางพายุ สามีมองหน้าพ่อก่อนหันมาที่เธอ นี่คือการทดสอบง่ายๆ เสียงเขานิ่งเรียบแต่แฝงแรงกดดันมหาศาล พ่ออยากรู้ว่า ลูกสะใภ้ของท่านเป็นคนแบบไหน เธอพยายามกลืนก้อนแข็งที่ติดคอ แต่อะไรก็ไม่ยอมเลื่อนลง เธออ้าปากจะอธิบายแต่เสียงกลับติดขัด คำพูดที่ออกมาแห้งแล้งและไร้พลัง ฉันไม่รู้ พ่อสามีวางถ้วยชาลงช้าๆ เสียงกระทบเบาๆดังชัดเจนราวกับฟ้าผ่า คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้แม้ไม่รู้จัก คือคนที่มีเมตตาอย่างแท้จริง แต่คนที่มองด้วยสายตาเหยียดหยาม ย่อมไม่คู่ควรกับความไว้ใจของครอบครัวนี้ น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบ แต่มีแรงสะเทือนจนเธอหายใจติดขัด ดวงตาเธอเบิกกว้าง มองเห็นสามีที่นั่งนิ่ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกทุกวินาทีเหมือนยืดยาวจนทรมาน รอบกายเงียบงันราวกับโลกหยุดหมุน มีเพียงเสียงหัวใจเธอที่เต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เธอยกมือไหว้พ่อสามีอย่างสั่นเครือ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า หนูผิดไปแล้ว แต่คำพูดกลับไม่อาจลบภาพที่เกิดขึ้น ไม่อาจลบความจริงที่ทุกคนเห็นกับตา สามีลุกขึ้นช้าๆ เก้าอี้ไม้ส่งเสียงเอียดอาดหน้าขนลุก เขาก้าวเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามอง ทิ้งให้เธอนั่งตัวแข็งร่างกายชาไปทั้งตัว พ่อสามีถอนหายใจยาว สายตาไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความผิดหวังลึกซึ้ง บรรยากาศในห้องกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้ในวินาทีนั้นว่า ชีวิตของเธออาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของเธอ หยดลงบนมือที่กำแน่นอยู่บนตัก ทุกเสียงในบ้านเหมือนดับหาย เหลือเพียงเสียงสะอื้นที่สั่นไหว พ่อสามีนั่งนิ่ง สายตาไม่หลบเลี่ยง เหมือนต้องการให้เธอเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด แววตานั้นไม่ใช่แค่ตำหนิ แต่เต็มไปด้วยคำถามที่คมยิ่งกว่ามีด ในวันที่ลูกไม่มีอะไรเลย เสียงเขาดังชัดเจนในความเงียบ จะยังมีใจช่วยเหลือผู้อื่นได้หรือไม่ หรือจะเลือกเหยียบคนที่ต่ำกว่าเพียงเพราะคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่า คำถามเหล่านั้นเหมือนหินหนักกดลงบนอก เธอหอบหายใจแรง โลกทั้งใบหมุนช้าๆอย่างโหดร้าย ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายลงในพริบตา สามีเดินกลับเข้ามา สายตาเขาแข็งกร้าวไม่เหมือนคนเดิมที่เคยอ่อนโยน เขาวางซองเอกสารบนโต๊ะ เสียงกระแทกนั้นทำให้หัวใจเธอแทบหลุดออกมา นี่คือสิ่งที่พ่ออยากให้เธอเห็น เขาพูดช้าๆชัดทุกถ้อยคำ มือของเธอสั่นเมื่อเปิดซองออก ข้างในเต็มไปด้วยภาพถ่าย ภาพที่เธอก้าวผ่านคนยากจนบนถนน ภาพที่เธอหันหน้าหนีหญิงชราขอความช่วยเหลือ และภาพเมื่อเช้านี้ ที่เธอหันหลังให้กับพ่อสามี เธอแทบล้มทั้งยืน เลือดในกายเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ภาพทุกใบคือบาดแผลที่ตอกย้ำความจริง ความจริงที่ไม่อาจหนีไปไหนได้ พ่อสามีเอื้อมมือแตะถ้วยชา เสียงชาที่ไหลในแก้วดังเบาๆ แต่กลับก้องสะท้อนในหัวใจเธอ ลูกสะใภ้ที่ครอบครัวนี้ต้องการ ไม่ใช่คนที่สวมใส่เสื้อผ้าหรูหรา แต่คือคนที่มีหัวใจงดงามและพร้อมแบ่งปัน น้ำเสียงนั้นเรียบง่าย แต่เหมือนค้อนหนักที่ฟาดซ้ำลงกลางอก เธอร้องไห้ออกมาเต็มแรง เสียงสะอื้นสั่นสะท้อนทั้งห้อง เธอยกมือไหว้อีกครั้ง แต่คราวนี้น้ำตาเปียกชุ่มเต็มฝ่ามือ สามีมองเธอด้วยแววตาแข็งกร้าว แต่ลึกๆซ่อนความเจ็บปวดไว้ เขาหันไปหาพ่อ พ่อครับ ผมว่าพอแล้ว พ่อสามีหันกลับมามองลูกชาย แววตานั้นหนักแน่น ความจริงบางอย่างต้องให้เห็นกับตา ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจคนได้ เธอทรุดลงนั่งกับพื้น ร่างกายไร้เรี่ยวแรง โลกทั้งใบเหมือนถล่มลงมาตรงหน้า ทุกเสียงทุกภาพ บีบให้เธอต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แม่สามีหยุดยืนตรงหน้าเธอ ร่างเล็กบอบบางแต่กลับแผ่พลังที่กดดันจนเธอแทบหายใจไม่ออก สายตาคมนิ่งราวกับมองทะลุไปถึงก้นบึ้งหัวใจ ทุกวินาทีที่ผ่านเหมือนถูกตัดสินโดยศาลที่ไม่มีวันอุทธรณ์ เธอพยายามเช็ดน้ำตาด้วยมือสั่นเทา แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเลอะเปื้อน น้ำเสียงเครือหลุดออกมาเบาๆ แม่ หนูยอมรับผิดทุกอย่างแล้ว แม่สามียกคิ้วเพียงเล็กน้อย สายตาเต็มไปด้วยความเย็นชา คำพูดมันง่าย เสียงของนางนุ่มแต่หนักแน่นจนก้องสะท้อนในใจ แต่หัวใจที่แท้จริง มันจะเปิดเผยออกมาเมื่อเผชิญกับสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ห้องทั้งห้องเงียบกริบ เพียงเสียงเข็มนาฬิกาเดินช้าๆดังสะท้อน บรรยากาศกดทับจนรู้สึกเหมือนอากาศหายไปครึ่งหนึ่ง เธอหอบหายใจแรงเหงื่อซึมเต็มแผ่นหลัง แม่สามีวางตะกร้าเล็กๆไว้บนโต๊ะ ภายในเต็มไปด้วยเอกสารซองปึก และซองขาวเก่าๆที่ขอบยับย่น เธอมองด้วยความงุนงง หัวใจเต้นแรงขึ้นเหมือนจะพุ่งออกจากอก นี่คือรายชื่อผู้ที่ครอบครัวเราส่งเงินช่วยเหลือทุกเดือน แม่สามีเอื้อมมือเปิดซองช้าๆ เด็กกำพร้าคนแก่พิการและครอบครัวยากจน น้ำเสียงเรียบง่ายแต่คมชัดจนแทงทะลุใจเธอ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความรู้สึกอับอายถาโถมเหมือนคลื่นทะเล ทุกชื่อที่ถูกอ่านออกมา คือภาพคนที่เธอเคยเมินเฉยบนถนน คนที่เธอเดินผ่านไปโดยไม่แม้แต่เหลียวมอง เธอเริ่มสั่นแรงขึ้น ภาพความทรงจำย้อนกลับมาเป็นระลอก เสียงร้องไห้ของเด็กชายข้างถนน เสียงอ้อนวอนของหญิงชรา และสายตาเจ็บปวดของพ่อสามีที่ปลอมเป็นขอทานเมื่อเช้า แม่สามีปิดซองลง วางฝ่ามือเบาๆบนปึกเอกสาร ถ้าลูกจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้จริงๆ ลูกต้องเรียนรู้ว่าเราไม่ได้วัดคุณค่าจากเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่ใส่ แต่จากการกระทำเล็กๆที่เต็มไปด้วยเมตตา สามีที่ยืนนิ่งมาตลอดหันกลับมามองเธอ ดวงตาของเขายังคงแข็งกร้าว แต่ซ่อนความลังเลลึกๆ ราวกับกำลังรอคำตอบสุดท้ายจากเธอ เธอหายใจแรง หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก ทุกเสียงรอบกายหายไปเหลือเพียงความเงียบกดดัน จนเธอแทบจะกรีดร้องออกมา หนูจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น น้ำเสียงเธอสั่นพร่าแต่แฝงความตั้งใจ หนูจะเปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยสิ่งที่หนูทำจริงๆ แม่สามีมองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ราวกับกำลังตรวจสอบหัวใจที่เปราะบาง ก่อนพยักหน้าเบาๆ แต่ในดวงตายังไม่คลายความระแวดระวัง บรรยากาศในห้องยังคงเงียบงัน แต่ลมหายใจของเธอหนักหน่วง ราวกับเพิ่งก้าวพ้นขอบเวลึก ทว่าความรู้สึกสั่นสะเทือนยังไม่สิ้นสุด เพราะในใจเธอรู้ดีว่า นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริงเท่านั้น เธอนั่งนิ่งราวกับร่างกายไร้วิญญาณ ในอกเต็มไปด้วยความวุ่นวายและคนสับสน คำสัญญาที่เพิ่งเปล่งออกไปยังดังก้อง แต่หัวใจกลับสั่นไหวไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำได้จริงหรือไม่ แม่สามีไม่ละสายตา เงียบงันราวกับรอให้เธอจมอยู่กับความคิด แววตาของนางคมเหมือนแสงมีด พร้อมจะเฉือนทุกข้อแก้ตัวที่อาจเล็ดลอดออกมา สามียังคงยืนนิ่งข้างๆ ใบหน้าตึงเครียดสองมือกำแน่นจนเส้นเลือดผุด เขาไม่พูดแม้แต่คำเดียว แต่ความเงียบของเขากลับเจ็บแสบกว่าคำตำหนิใดๆ ทันใดนั้นแม่สามีลุกขึ้นช้าๆ เสียงไม้กระทบพื้นดังสะท้อนชัดในความเงียบ นางเดินไปที่ประตูเปิดออกกว้าง แสงแดดจากภายนอกพุ่งเข้ามา ตัดกับบรรยากาศเย็นเยือกในห้อง ลุกขึ้นเถอะ น้ำเสียงของนางดังเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ถ้าลูกอยากพิสูจน์จริงๆ ก็เริ่มเดี๋ยวนี้ เธอเงยหน้ามองด้วยดวงตาแดงช้ำ หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึกใกล้แตก ขาอ่อนแรงแทบไม่มีกำลังยืน แต่สุดท้ายก็ต้องพยุงตัวลุกขึ้น แม่สามีหยิบซองขาวหนึ่งซองจากตะกร้า แล้วยื่นมาตรงหน้าเธอ เธอรับไว้ด้วยมือสั่นไหว รู้สึกถึงกระดาษหยาบๆกดแน่นในฝ่ามือ ในซองนี้มีที่อยู่ของหญิงชราผู้หนึ่ง แม่สามีพูดชัดทุกถ้อยคำ เธอไม่มีครอบครัวไม่มีรายได้ ทุกวันนั่งอยู่ริมถนนรอเศษอาหารจากคนที่ผ่านไปมา วันนี้ ลูกจะไปเจอเธอด้วยตัวเอง หัวใจของเธอสะดุ้งแรง ภาพหญิงชราที่เคยเห็นนั่งข้างถนนแวบเข้ามาในหัว ภาพสายตาขอความเมตตาที่เธอเคยเมินเฉย ยิ่งทำให้หายใจติดขัด สามีหันมามองเธอ สายตายังคงแข็งกร้าวแต่แฝงความคาดหวัง นี่คือโอกาสเดียวของเธอ เสียงเขาเย็นเยียบจนทำให้เธอสะท้าน บรรยากาศเงียบกริบรอบกาย เพียงเสียงหัวใจเต้นแรงดังก้อง เธอค่อยๆก้มศีรษะรับคำ แม้ริมฝีปากจะแห้งผากและสั่นสะท้าน พ่อสามีที่นั่งเงียบมาตลอด จ้องมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง ก่อนเอ่ยเพียงคำเดียว จงจำไว้ สิ่งที่ลูกทำวันนี้ จะเป็นเงาสะท้อนของตัวตนที่แท้จริง คำพูดนั้นกดทับเหมือนหินหนักพันกิโล เธอกำซองขาวในมือแน่น ร่างกายยังสั่นสะท้านไม่หยุด ก้าวแรกที่เธอต้องออกจากบ้าน เหมือนก้าวลงไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยเงามืด แสงแดดภายนอกเจิดจ้า แต่หัวใจกลับมืดดำหนักอึ้ง เธอไม่รู้ว่าเมื่อเดินไปถึงปลายทาง สิ่งที่รออยู่ จะเป็นการให้อภัย หรือการพิพากษาครั้งสุดท้ายของชีวิตเธอกันแน่ เธอก้าวออกจากบ้านช้าๆ แสงแดดภายนอกแสบตาจนต้องหรี่ลง อากาศภายนอกอบอ้าวราวกับเตือนว่าหนทางข้างหน้าจะไม่ง่ายดาย ในมือยังคงกำซองขาวแน่น เหงื่อไหลซึมออกจากฝ่ามือจนซองเปียกชื้น เสียงรถยนต์และผู้คนตอแจดังระงม แต่สำหรับเธอแล้วทุกอย่างกลับพร่ามัว เหมือนโลกภายนอกถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง เธอก้มลงมองที่อยู่บนซอง ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือสั่นๆของใครบางคน อ่านเพียงไม่กี่บรรทัดแต่กลับรู้สึกเหมือนมีเข็มแหลมคมทิ่มแทง ความรู้สึกผิดในอดีตหวนกลับมาราวกับเงาตามตัว รถโดยสารคันเก่าเคลื่อนเข้ามาจอด เสียงเบรกแหลมบาดหูทำให้เธอสะดุ้ง เธอขึ้นไปนั่งตรงเบาะใกล้หน้าต่าง สายตาเหม่อมองออกไปข้างนอก เห็นผู้คนมากมายเดินผ่านกันไปมา บางคนยิ้มบางคนแบกความทุกข์ไว้บนบ่า ทุกภาพที่ผ่านตา ยิ่งตอกย้ำความจริงที่เธอเคยหลีกหนีว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ต้องการเพียงความเมตตาเล็กน้อย แต่เธอกลับเลือกจะหลับตาไม่มอง เวลาผ่านไปช้าๆ รถค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ย่านชุมชนเก่า ตึกรามโทรมๆเรียงราย กลิ่นควันและกลิ่นอับชื้นลอยตลบไปทั่ว เสียงสุนัขเห่าดังสอดแทรกมากับเสียงลม เธอลงจากรถ เท้าสัมผัสพื้นปูนแตกที่เต็มไปด้วยเศษขยะ หัวใจสั่นระรัวหนักขึ้น ในมือกำซองแน่นราวกับเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเธอไว้ ตรอกเล็กๆเบื้องหน้ามืดสลัว แสงไฟนีออนกระพริบกระพริบเหมือนจะดับทุกเมื่อ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวเหมือนพาเธอลึกลงไปในโลกที่ไม่คุ้นเคย โลกที่เธอเคยหันหลังหนีมาตลอดชีวิต และแล้ว เธอก็เห็นร่างหนึ่งนั่งพิงกำแพงอิฐเก่า หญิงชราผอมแห้งผมขาวกระเซอะกระเซิง ดวงตาลุกโหลเหมือนแสงไฟที่ใกล้ดับ มือสั่นเทาเล็กน้อยข้างกายมีถุงข้าวสารเก่าคร่ำคร่า เธอหยุดนิ่ง เท้าแข็งค้างราวกับถูกตรึงไว้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ดวงตาของหญิงชราหันมามอง แววตานั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและว่างเปล่า กลิ่นอับจากซอกตึกผสมกับกลิ่นเหงื่อไคลลอยเข้ามาปะทะจนเธอแทบสำลัก ทุกประสาทสัมผัสกรีดร้อง แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียงคำพูดของพ่อสามี สิ่งที่ลูกทำวันนี้จะเป็นเงาสะท้อนของตัวตนที่แท้จริง มือของเธอสั่น เธอก้มลงหยิบเงินในซองขาวออกมา แต่ก่อนที่เธอจะเอื้อมไปยื่นให้ หญิงชรากลับพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นแผ่ว หนู แค่คนมองตากับยายสักครั้ง ยายก็พอใจแล้ว หัวใจของเธอสะดุ้งว่าคำพูดสั้นๆ แต่กลับแทงทะลุเข้าไปลึกที่สุด น้ำตาที่พยายามกลั้นมาตลอดทาง ไหลพรากลงมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอทรุดนั่งลงตรงหน้า สองมือยื่นออกไปสั่นไหว ขณะเดียวกันหัวใจก็เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังเผชิญกับสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล เธอค่อยๆ วางเงินลงบนฝ่ามือเหี่ยวย่นของหญิงชรา เสียงกระดาษแผ่วเบาแต่กลับดังชัดเจนในใจ หญิงชราสะอื้นเบาๆดวงตาที่ขุ่นมัวเปล่งประกายแสงอุ่น รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย เธอไม่อาจห้ามน้ำตาที่ไหลพราก ครั้งแรกในชีวิตที่หัวใจรู้สึกเบาสบาย ไม่ใช่เพราะการให้เงิน แต่เพราะได้สัมผัสกับความหมายแท้จริงของการแบ่งปัน ขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เป็นสามีของเธอ เธอกดรับด้วยมือสั่น เสียงเขานิ่งแต่แฝงความอบอุ่น พ่อกับแม่รู้แล้วว่าเธอเลือกจะทำอะไร กลับบ้านเถอะเรารออยู่ หัวใจของเธออบอุ่นจนแทบหลั่งน้ำตาอีกครั้ง โลกที่เคยหม่นมืดกลับสว่างขึ้น เสียงรอบข้างที่เคยวุ่นวายกลายเป็นทำนองอบอุ่นในหู เธอลุกขึ้นยืน ก้มศีรษะให้หญิงชราอย่างนอบน้อม ก่อนก้าวเดินออกจากตรอกมืด เหมือนก้าวพ้นเงามืดในใจตัวเอง เมื่อกลับถึงบ้าน พ่อสามีและแม่สามีรออยู่ในห้องรับแขก แววตาเข้มขรึมของทั้งสองแปรเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยน สามีมองหน้าเธอยกมือจับไหล่เบาๆ สิ่งที่เธอทำวันนี้ทำให้เราเห็นความจริงใจ น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เธอยกมือไหว้พ่อแม่สามี หัวใจเปี่ยมด้วยสัญญาใหม่ ตั้งแต่นั้นมา เธอไม่เคยหลบสายตาของคนที่อ่อนแอกว่าอีกเลย ทุกครั้งที่เห็นคนตกทุกข์ได้ยาก เธอเลือกที่จะหยุดยื่นมือและมอบรอยยิ้ม เรื่องราวการทดสอบที่โหดร้ายในวันนั้น กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเธอ และสอนให้เธอเข้าใจว่า สิ่งที่ทำให้คนเราคู่ควรกับคำว่าครอบครัว ไม่ใช่ฐานะหรือความมั่งคั่ง แต่คือหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและความจริงใจเสมอไป